ว่าด้วยธรรมดาของพระโพธิสัตว์ 15 ข้อ ในทีฆนิกาย มหาวรรค มหาประธานสูตร กล่าวเรื่องธรรมดาของพระโพธิสัตว์ไว้ว่า 1. พระโพธิสัตว์ จุติจากชั้นดุสิตแล้ว มีพระสติสัมปชัญญะ เสด็จลงสู่พระครรภ์ของพระมารดา ข้อนี้เป็นธรรมดาของพระโพธิสัตว์ 2. เมื่อใดพระโพธิสัตว์ จุติจากชั้นดุสิต เสด็จลงสู่พระครรภ์ของพระมารดา เมื่อนั้น ในโลก พร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ แสงสว่างอันยิ่งไม่มีประมาณ ปรากฏในโลก ล่วงเทวานุภาพของเทวดาทั้งหลาย ช่องว่างซึ่งอยู่ที่สุดในโลก มิได้ถูกอะไรปกปิดไว้ ที่มืดมิดก็ดี สถานที่ที่พระจันทร์และพระอาทิตย์ ซึ่งมีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมาก ปานนั้น ส่องแสงไปไม่ถึงก็ดี ในที่ทั้งสองแห่งนั้น แสงสว่างอันยิ่งไม่มีประมาณ ย่อมปรากฏล่วงเทวานุภาพของเทวดาทั้งหลาย ถึงสัตว์ทั้งหลายที่เกิดในสถานที่เหล่านั้น ก็จำกันและกันได้ด้วยแสงนั้นว่า พ่อผู้เจริญ ได้ยินว่า ถึงสัตว์พวกอื่นที่เกิดในนี้ก็มีอยู่เหมือนกัน ทั้งหมื่นโลกธาตุนี้ย่อมหวั่นไหว สะเทือนสะท้าน ทั้งแสงสว่างอันยิ่งไม่มีประมาณ ย่อมปรากฏในโลก ล่วงเทวานุภาพของเทวดาทั้งหลาย ข้อนี้เป็นธรรมดาของพระโพธิสัตว์ 3. ในเวลาที่พระโพธิสัตว์เสด็จลงสู่พระครรภ์ของพระมารดา เทวบุตรสี่องค์ย่อมเข้าไปรักษาทิศทั้งสี่ โดยตั้งใจว่า ใครๆ หรือมนุษย์ หรืออมนุษย์ก็ตาม อย่าเบียดเบียนพระโพธิสัตว์ หรือพระมารดาของพระโพธิสัตว์นั้นได้ ข้อนี้เป็นธรรมดาของพระโพธิสัตว์ 4. ในเวลาที่พระโพธิสัตว์เสด็จลงสู่พระครรภ์ของพระมารดา พระมารดาของพระโพธิสัตว์โดยปกติทรงศีล งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ งดเว้นจากการลักทรัพย์ งดเว้นจากการประพฤติผิดในกาม งดเว้นจากการกล่าวเท็จ งดเว้นจากการดื่มน้ำเมา คือสุรา และเมรัย อันเป็นฐานแห่งความประมาท ข้อนี้เป็นธรรมดาของพระโพธิสัตว์ 5. ในเวลาที่พระโพธิสัตว์เสด็จลงสู่พระครรภ์ของพระมารดา พระมารดาของพระโพธิสัตว์ย่อมไม่เกิดมนัสซึ่งเกี่ยวด้วยกามคุณในบุรุษทั้งหลาย พระมารดาของพระโพธิสัตว์ย่อมเป็นหญิงที่บุรุษใดๆ ซึ่งมีจิตกำหนัดแล้วจะล่วงเกินไม่ได้ ข้อนี้เป็นธรรมดาของพระโพธิสัตว์ 6. ในเวลาที่พระโพธิสัตว์เสด็จลงสู่พระครรภ์ของพระมารดา พระมารดาของพระโพธิสัตว์ย่อมได้กามคุณห้า พระนางเพียบพร้อมด้วยกามคุณห้า ได้รับบำเรออยู่ ข้อนี้เป็นธรรมดาของพระโพธิสัตว์ 7. ในเวลาที่พระโพธิสัตว์เสด็จลงสู่พระครรภ์ของพระมารดา อาพาธใดๆ ย่อมไม่เกิดแก่มารดาของพระโพธิสัตว์เลย พระมารดาของพระโพธิสัตว์ย่อมทรงสำราญ ไม่ลำบากกาย และพระมารดาของพระโพธิสัตว์ทอดพระเนตรเห็นพระโพธิสัตว์ ซึ่งเสด็จอยู่ภายในพระครรภ์ มีอวัยวะน้อยใหญ่ครบถ้วน มีอินทรีย์ทั้งหลายไม่บกพร่อง เปรียบเสมือนแก้วไพฑูรย์อันงาม ที่นายช่างเจียระไนดีแล้ว สุกใส แวววาว สมส่วนทุกอย่าง มีด้ายเขียว เหลือง แดง ขาว หรือนวล ร้อยอยู่ในแก้วไพฑูรย์นั้น ข้อนี้เป็นธรรมดาของพระโพธิสัตว์ 8. ในเมื่อพระโพธิสัตว์ประสูติแล้วได้ 7 วัน พระมารดาของพระโพธิสัตว์ย่อมทิวงคตเสด็จเข้าถึงชั้นดุสิต ข้อนี้เป็นธรรมดาของพระโพธิสัตว์ 9. หญิงอื่นๆ บริหารครรภ์ 9 เดือนบ้าง 10 เดือนบ้าง จึงคลอด แต่พระมารดาของพระโพธิสัตว์หาเหมือนอย่างนั้นไม่ พระมารดาของพระโพธิสัตว์บริหารพระโพธิสัตว์ด้วยพระครรภ์ครบ 10 เดือนถ้วน จึงประสูติ ข้อนี้เป็นธรรมดาของพระโพธิสัตว์ 10 พระมารดาของพระโพธิสัตว์ ย่อมไม่ประสูติเหมือนหญิงอื่นๆ ซึ่งนั่งหรือนอนคลอด ส่วนพระมารดาของพระโพธิสัตว์ ประทับยืน ประสูติพระโพธิสัตว์ ข้อนี้เป็นธรรมดาของพระโพธิสัตว์ 11 ในเวลาที่พระโพธิสัตว์เสด็จประสูติจากพระครรภ์ของพระมารดา และยังไม่ทันถึงแผ่นดิน เทวบุตรสี่องค์ ประคองรับพระโพธิสัตว์นั้น แล้ววางไว้เบื้องหน้าพระมารดา กราบทูลว่า ขอจงมีพระทัยยินดีเถิด พระเทวี พระโอรสของพระองค์นั้นมีศักย์ใหญ่ ข้อนี้เป็นธรรมดาของพระโพธิสัตว์ 12 ในเวลาที่พระโพธิสัตว์เสด็จประสูติจากพระครรภ์พระมารดา เสด็จประสูติอย่างง่ายดายทีเดียว ไม่เปรอะเปื้อนด้วยน้ำ ไม่เปรอะเปื้อนด้วยเสมหะ ไม่เปรอะเปื้อนโลหิต ไม่เปรอะเปื้อนด้วยสิ่งไม่สะอาดอย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นผู้บริสุทธิ์ผุดผ่อง เสมือนแก้วมณีอันบุคคลวางลงไว้บนผ้ากาสิกภัต แก้วมณีย่อมไม่ทำให้ผ้ากาสิกภัตเปรอะเปื้อนเลย ข้อนี้เป็นธรรมดาของพระโพธิสัตว์ 13 ในเวลาที่พระโพธิสัตว์เสด็จประสูติจากพระครรภ์พระมารดา ธารน้ำย่อมปรากฏจากอากาศสองธาร ธารหนึ่งเย็น ธารหนึ่งร้อน สำหรับสนานพระโพธิสัตว์และพระมารดา ข้อนี้เป็นธรรมดาของพระโพธิสัตว์ 14 พระโพธิสัตว์เป็นผู้ประสูติแล้ว ได้ครู่หนึ่ง ประทับยืนด้วยพระบาททั้งสองอันสม่ำเสมอ ผินพระพักตร์ทางด้านทิศอุดร เสด็จดำเนินไปได้เจ็ดก้าว และเมื่อฝูงเทวดากั้นเศวตฉัตรตามเสด็จอยู่ ทรงเหลียวแลดูทั่วทุกทิศ เปล่งวาจาว่า เราเป็นยอดของโลก เราเป็นใหญ่แห่งโลก เราเป็นผู้ประเสริฐแห่งโลก ความเกิดของเรานี้เป็นครั้งที่สุด บัดนี้ความเกิดอีกมิได้มี ดังนี้ ข้อนี้เป็นธรรมดาของพระโพธิสัตว์ 15 เมื่อใดพระโพธิสัตว์เสด็จประสูติจากพระครรภ์พระมารดา เมื่อนั้นในโลกพร้อมทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ แสงสว่างยิ่งไม่มีประมาณ ปรากฏในโลก ล่วงเทวานุภาพของเทวดาทั้งหลาย ช่องว่างซึ่งอยู่ที่สุดในโลกมิได้ถูกอะไรปิดมิดไว้ ที่มืดมิดก็ดี สถานที่ที่พระจันทร์และพระอาทิตย์ซึ่งมีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมากปานนั้น ส่องแสงไปไม่ถึงก็ดี ในที่ทั้งสองแห่งนั้น แสงสว่างอันยิ่งไม่มีประมาณ ย่อมปรากฏล่วงเทวานุภาพของเทวดาทั้งหลาย ถึงสัตว์ทั้งหลายที่เกิดในสถานที่เหล่านั้น ก็จำกันและกันได้ด้วยแสงนั้น ว่า พ่อผู้เจริญ ได้ยินว่าถึงสัตว์พวกอื่นที่เกิดในนี้ก็มีอยู่เหมือนกัน และเหมือนโลกธาตุนี้ย่อมหวั่นไหว สะเทือนสะท้าน ทั้งแสงสว่างอันยิ่งไม่มีประมาณ ย่อมปรากฏในโลก ล่วงเทวานุภาพของเทวดาทั้งหลาย ข้อนี้เป็นธรรมดาของพระโพธิสัตว์